อันนี้เป็นงูลายสอบ้านนะครับ เป็นงูที่ไม่มีพิษครับ มานอนอยู่ที่เรือนโฮย่านะฮะ ก็เป็นงูชนิดใหม่ในบ้านผมนะฮะจะเป็นชนิดที่เก้าแล้วนะฮะเนี่ยฮะ ก็ ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีพุษไม่มีพิษเนี่ยฮะแต่ว่าเป็นงูที่ เขาบอกว่าเป็นงูที่มัน ดุนะฮะ ก็ กัดก็คงกัดเจ็บหรอกครับแต่ว่าอย่าไปยุ่งกับมันจะดีกว่านะฮะนะฮะ งูลายสอบ้านครับ ดีใจว่า มีงูชนิดใหม่ที่ ที่บ้านเรานะ ผมจะดีใจทุกครั้งที่ฮะที่มี งูชนิดใหม่หรือสัตว์ชนิดใหม่มาเยี่ยมที่บ้านนะฮะ ก็ อยู่ด้วยกันครับ เราไม่ทำร้ายกันนะฮะ ต่างคนต่างหากินต่างคนต่างอยู่นะฮะ ก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ ก็ คนต่างอยู่ไป มันก็หน้าตามัน แบบนี้นะฮะมีลายอย่างนี้นะฮะ งูลายสอบ้านถ้าเกิดว่า ไปเจอนะฮะ ไม่ต้องไปกลัวมันนะครับ มันไม่ใช่เป็นงูที่มีพิษอะไรนะฮะ เข้าไปใกล้มันหน่อยหนึ่งมันก็เลยตกใจแล้วเนี่ยนะฮะ ไม่ได้ทำอะไรเลยว่าจะ ว่าจะทำให้เห็นชัดๆสักหน่อยหนึ่ง ตกใจไปได้ เราไม่ทำอันตรายท่านอยู่แล้ว อาจจะไฟมันอาจจะลำบากเลยนะฮะมันเป็นไฟฉายที่หัวนะฮะ ก็ ไฟมันก็ไม่ได้ไม่แรงมากฮะ ดูมุมนี้ดูนะฮะ สงสัยว่ามันมีลายอย่างนี้เขาเลยเรียกว่างูลายสอมั้งครับเนี่ยฮะ ตัวนี้ก็ประมาณสัก สองฟุตได้มั้งเนี่ยฮะ ไม่ใหญ่ฮะ เฮ้ย หน้าตาน่ารักดีเหมือนกันเนี่ยฮะ ครับ เอาละครับ ก็ไม่อยากจะกวนมันมากมันอาจจะอยากจะพักผ่อนนะฮะ ก็วันนี้ ก็ดีใจที่ได้ เจองูชนิดใหม่ที่บ้านครับ งูลายสอใหม่นะฮะมานอนที่เรือนโฮย่า ลายสวยเชียว หยุดแค่นี้นะครับ